เธอจำได้ไหมวันนี้อะไรที่เราคุ้นเคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรมดาที่เพลินกว่ามไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยิ้มไม่กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุกทุกวันยังจำ ไหมเรื่องราเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันแลกกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ไหมที่ยิ้ม น,นี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปลา่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม